ครับ สวัสดีครับ มาดูตัวเวอร์ชั่นใหม่นะครับ Forexaud Signal อี เอ เวอร์ชันสอง นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุด ตัวนี้เราได้ปรับปรุงอะไรมาบ้างนะครับ ปรับปรุงในเรื่องของการเข้าออเดอร์นะครับ มาการเข้าออเดอร์ที่เป็น อี เอ นะครับ มานะครับ เดี๋ยวผมจะเรียบเรียงอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา แล้วตัวนี้ก็คือเป็นในรูปแบบของแก้ไขใหม่ในเรื่องว่าตัวนี้จะมี Signal เข้ามาด้วยนะครับ มี Signal เข้ามา ก็คือตัวนี้ก็จะบอก Signal ในตัวนะครับ คือถ้าใครได้ลงตัวนี้ไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปหา Signal แล้วครับ อยู่ในที่นี้ก็มี และชัวร์ด้วยนะครับ แม่นด้วย Signal อยู่ที่นี่ยืนยันได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมันจะขึ้นจังหวะไหน เวลาไหนเท่านั้นเองนะครับ นี่คือส่วนรายละเอียดปลีกย่อยที่ผมสอนอยู่ว่าเราควรจะเข้าออเดอร์ยังไงเวลาไหนนะครับ ก็ถ้าใครว่างนะครับ หรือสะดวกก็มาเรียนได้นะครับ เรียนฟรีสอนฟรีนะครับ เข้ามาได้นะครับ แล้วสถานที่ที่ผมก็จะแจ้งในไลน์กลุ่มให้เรื่อยๆนะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นในตัว Signal อย่างรอบเช้านี้นะครับ สัญญาณเข้ามา buy นะครับ มันก็ไปตั้งแต่นี่เลยนะครับ ของทองนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ของทอง สัญญาณ buy ตั้งแต่นี้ยาวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงได้กำไรกันเยอะนะครับ ตัวนี้เมื่อเช้านี้ รอบที่ผ่านๆมานะครับ ก็คือในตัวนี้จะมีเพิ่ม Signal บอก Signal ที่มีความแม่นยำสูงนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้มาในตัวของการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ว่าตัวนี้เป็นการใช้ Run อี เอ ได้นะครับ ใช้ Run อี เอ ได้แล้วการเงื่อนไขการออก อี เอ ก็ออกตาม Signal นี้นะครับ การออกตาม Signal นี้นะครับ แต่มันจะมีเพิ่มเติมเข้ามา แล้วรัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหม ไม่ควรนะครับ ไม่ควรรันเลย แล้วก็ไม่แนะนำให้รันด้วยนะครับ เราควรรันเป็นช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ เหตุผลเพราะอะไร ก็คือมันมีหลายเหตุผลนะครับ ก็ถ้าได้เข้ามาเรียนแล้วเราก็จะได้รู้เองว่าทำไมถึงไม่ต้องใช้ อี เอ รัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นะครับ เข้ามาดูตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ เข้ามาดูนะครับ แก้ไขเพิ่มเติมตัวแรกเลยนะครับ แก้ไขเพิ่มเติมตัวแรกก็คือ ในตัวของการกำหนดในเรื่องของการเปิดออเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือ Signal นั่นแหละครับ เปิดออเดอร์ ถ้า Signal ฝั่งขึ้นฝั่งเขียวฝั่ง buy นะครับ ขึ้นฝั่งเขียวฝั่ง buy ตรงนี้ เราก็เปิด อี เอ ก็จะออก buy ให้นะครับ ถ้า Signal ขึ้นฝั่ง sell อี เอ ก็จะออก sell ให้ตามค่าที่กำหนดนี้นะครับ แล้วทีนี้ถ้าค่าตัวไหนที่มีค่าสูงเกิน ห้าสิบ ไป มันก็จะไม่ออกออเดอร์นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับทั้งสองตัวนี้ อย่างเช่น E ฝั่งนี้มีค่า Signal เท่ากับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แล้ว แต่ตัวนี้เราบอกว่าถ้าเกิน ห้าสิบ ไม่ให้ออกนะครับ อย่างนี้มันก็ไม่ออกออเดอร์นะครับ แล้วลำดับที่สองก็คือในเรื่องของว่าเราสามารถที่จะให้ออกกี่คู่เงินก็ได้นะครับ เรากำหนดไปที่นี่ แต่เราต้องลงแค่ตัวโปรแกรมนี้แค่หน้าต่างเดียว หน้าต่างอะไรก็ได้นะครับ ลงบิตคอยก็ได้ ลงทองก็ได้ แต่มันก็ไปออกคู่เงินอยู่ดีนะครับ คือลงแค่หน้าต่างเดียวนะครับ สมมติว่าเราลงไปห้า ใส่ไปห้าคู่เงิน มันก็จะคัดเลือกห้าคู่ที่ดีที่สุดมาออกออเดอร์ให้นะครับ นะครับ อันนี้คือส่วนส่วนที่สองที่มาเพิ่มเติมมานะครับ ส่วนที่สามก็คือในเรื่องของระบบของ hedging นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นในรูปแบบของ Martingale Hedging นะครับ Martingale Hedging แล้วทีนี้การออกออเดอร์ก็คือมันก็จะคิดค่าจากตัวนี้เหมือนกันเป็น Martingale Hedging แล้วเมื่อมันออก Martingale Hedging การปิดออเดอร์มันจะเข้ามาปิดเป็นผลรวมเป็นกำไรนะครับ เมื่อกำไรกี่เปอร์เซ็นต์มันก็จะปิดให้นะครับ มาในส่วนล่างก็จะมีทองนะครับ มีทองก็จะเหมือนกันนะครับ สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ แล้วในส่วนของทองมี hedging ไหม มันก็ใช้ hedging ตัวเดียวกันนะครับ ใช้ hedging ตัวนี้ แต่มาปิดกำไรตัวล่างนะครับ ปิดกำไรตัวล่าง อันนี้คือในตัวของเวอร์ชันใหม่ เพิ่มเติมในเรื่องของกำหนดกรอบกำหนดกรอบให้ออกออเดอร์นะครับกำหนดกรอบของมันให้ออกออเดอร์นะครับ เพราะฉะนั้นการ run ก็ไม่ควรที่จะ run ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ การ run ก็ run ตามช่วงเวลาตลาดเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับ ก็เข้ามาเรียนหรือทักไลน์ส่วนตัวผมมา เดี๋ยวโทรเข้ามาถามสอบถามก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะได้อธิบายเป็นแต่ละเรื่องที่ที่แต่ละบุคคลยังไม่เข้าใจ ผมก็จะได้อธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ อันนี้คือในตัวเวอร์ชันใหม่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแม่นยำมาก แม่นยำสูงมากนะครับ ตัวนี้ คือความเฉลี่ยหรือความแม่นยำในการเข้าออเดอร์ตอนนี้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ทำอยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ ความเข้าใจของตัวเรานะครับ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของ ระบบ หรือในเรื่องของตลาด แล้วเอาตัวนี้ไปใช้งาน จะทำกำไรนะครับ ชัวร์ๆด้วยนะครับทำกำไรชัวร์ๆนะครับ นะครับแล้วส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจากนี้นะครับ ก็คือใครสนใจที่อยากจะเรียนรู้นะครับ เรียนฟรีสอนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ได้โปรแกรมฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเช่นกันนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อผมมาได้เลยนะครับเข้ามาเรียนได้เลยนะครับ ส่วนสถานที่เรียนก็จะ ผมก็จะแจ้งในไลน์กลุ่มเรื่อยๆนะครับหรือติดต่อสอบถามส่วนตัวผมมา ในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ หรือใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็แอดไลน์ โทรมาก็ได้นะครับผมยินดีให้รายละเอียด ยินดีให้ความรู้เป็นวิทยาทานแก่ทุกๆคนนะครับ นะครับแล้วส่วนอื่นเพิ่มเติมก็จะมีในเรื่องของการ ข้อมูลการอัปเดตต่างๆก็สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับ ของผม ค้นหาพิมพ์คำว่าเทรดทองกำไรง่ายๆก็ได้นะครับ มันจะเป็นรูปจิงโจ้นะครับเป็นโลโก้จิงโจ้นะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับ และจะมีอะไรเพิ่มเติมความเคลื่อนไหวใหม่ นะครับเดี๋ยวผมจะเอามา รายงานมาเปลี่ยนแปลงมาให้เป็นวิทยาทานต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับนะครับ